ขาวโจ้นะมันฟุกนะครับ
อ๋อปลาขาวหรือใบไม้
ปลานะกะ ได้เอาไปไหมอ่ะ
<laughs> พายข้างเดียว สุดยอดจริงๆเชฟประภัยเรา <laughs> โอ้ยคุณผู้ชมดูสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเลยพ่อ
เอา
นี่
เออ
เอ้ยผืนแรกก็โอ้ยไซส์ใหญ่พ่อน่ะ
โอ้ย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 
โอ้ยข้างล่างโอ้ยมันติดข้างล่างคุณผู้ชมโอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่แล้วนะครับผมวันนี้มาเจอกันยามเย็นนะครับโอ้ยนู่นพ่ออยู่นู่นวันนี้พ่อนัดมานะครับผม เราจะไปทำอะไรกัน โอ้ยมีข่ายอีกแล้ว
มาละ
ไปทำอะไรพ่อ
ไปใส่ปลานะกะ
ใส่ข่ายเหรอ
มันจะขายเมื่อเลี้ยงเนี่ย
ใส่ตอนเย็น
ตอนเย็น
งั้นก็แสดงว่าไปกู้พรุ่งนี้ใช่ไหม
นั่นกะ
เอาละครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นการไปใส่ข่ายครั้งแรกของปีแล้วนะปีนี้ยังไม่เคยไปเลยอ่ะเป็นปีแล้วแหละว่าเราจะไปกันช่วงหน้าหนาวนะครับลงน้ำไม่ไหวเนาะมันหนาวอันนี้ไปหมดเลยเหรอพ่อ
ไปหมดละ
กี่พื้นเนี่ย
6 5 6ไปละ
หก 5-6 พื้นครับผม ใส่นี่เนาะ เดี๋ยวเราใส่นี่ไปครับคุณผู้ชมโอเค เราต้องใช้เรือไหม
ใจใช่ไหมใครไหวนะทำอันนะ หนาวคืนอ่ะ
<laughs> อากาศมันหนาวต้องใช้เรือจะได้ลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับ5-6 ผืนเลยแล้วก็เราจะมีเบอร์ใหญ่ด้วยนะ
ตัวใหญ่
เบอร์ใหญ่ก็ลุ้นปลาใหญ่ครับผม
อะไร
ก็รอติดตามกันไปเจอกันอีกทีก็ตอนลงน้ำเลยแล้วกันเนาะ
ลงนะเอาแน่นอน
จะได้ไม่เสียเวลาครับผม เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงแม่น้ำกันแล้วครับผม นำเรือลงน้ำครับ เอ้ยปล่อยนะพ่อ นี่ครับ มาครับ ลงเรือกันตื่นตื่นตื่น เรียบร้อย วันนี้ก็เป็นวันแรกเอ้ยพ่อ ขอเจ้าน้ำหน่อย
ขอจะน้ำผังนะเธอเลยปลา
<laughs> ใช่
หนักๆนะครับ
มาครับมาลุ้นกัน โอเคครับคุณผู้ชมเราได้จุดแล้วนะครับจะใส่ตรงนี้นะพ่อเนาะ แล้วก็ไปนู่นคุณผู้ชมนี่จะตัดแม่น้ำไปนู่นเลยครับ เดี๋ยวผมช่วยพ่อใส่ก่อนนะครับตอนใส่นี่มันก็ไม่มีอะไรนะพ่อเนาะช่วยกันมันจะได้เร็วขึ้นนะครับมาใส่กันครับผมผืนแรกครับผมเริ่มมัดแล้วครับ
ขาวโจ้นะมันฟุกนะครับ
อ๋อปลาขาวหรือใบไม้
ปลานะกะ ได้เอาไปไหมอ่ะ
<laughs> ปล่อยผืนแรกครับ
นี่รวมเนี่ยนะมันมาสู้เนินนะ
ฮะ
ถ้าลงน้ำมันหนาวนะรวมชั่วๆเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ถ้าเปียกนะโดนลมพัดอีก พอปล่อยคนเดียวเลยครับเนี่ยโอเคผืนแรกครับผม ใส่แล้วครับ ดูพ่อปล่อยเหมือนง่ายเลยนะพายเรือข้างเดียวนะครับให้บังคับให้เรือไปข้างเดียวนี่ก็ผมยังทำไม่เป็นเลยนะ พยายามฝึกอยู่ครับพายข้างเดียว สุดยอดจริงๆเชฟประไพเรา <laughs> ชมหน่อยชมหน่อย ผืนแรกผืนแรก นี่ บุ๊บ เรียบร้อยครับจุดแรกนี่ครับเสียบไว้ตรงนี้ตัดแม่น้ำอย่างนี้เลยจุดที่2เราได้แล้วนะครับจะมัดติดไม้ตรงนี้นะครับนี่อันนี้เราจะใช้ตาก้าวนะครับผมตัดไปนู่นนะครับนี่หวังปลาใหญ่ครับผมปล่อยจากตรงนู้นตรงหลังพ่อนะครับมาตรงนี้ครับผม เดี๋ยวมัดไว้ตรงยอดไม้นี่เลย เพราะว่ามันเข้าไปถึงข้างในไม่ได้นะครับต้นไม้เต็มไปหมดเลยจุดที่2ผ่านไปครับผมไปหาจุดที่3กันต่อครับที่คุยกันไว้นะครับผมจุดที่3มาตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงไปนู่นครับจุดที่3ครับนี่ใส่ไหลไปนู่นเลยเข้าไปตรงร่องตรงนู้นครับ ปล่อยให้มันแบบจมหน่อย ใบไม้จะได้ไม่มาโดนเท่าไหร่ไปครับไปหาเป้าหมายกันต่อไปตรงนี้คือจุดที่4ของเรานะครับผมเอาไม้มาเสียบไว้นะครับกันไว้ไม่ให้มันไหลเข้าไปในแบบใต้พุ่มไม้นี่นะ เราจะปล่อยไปนี้ แล้วก็หวังว่าข้างในเนี้ยจะมีปลาตัวใหญ่ออกมานะครับ ไปเดี๋ยวช่วยพ่อใส่ตรงนี้ก่อนจุดที่4ครับผม ต่อไปครับผมอันนี้เป็นจุดที่5นะครับเราจะใส่นี่เลยใต้สะพานนี่เลยครับผม อันนี้เป็น เบอร์9นะครับลุ้นปลาใหญ่ครับใส่ไปนู่นนะครับ ช่วยพ่อก่อนเราใส่จากตรงนู้นนะครับมาตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นร่องน้ำไหลนะครับมันไหลแรง ก็ปล่อยไว้ครับไม่ใส่ อันนี้เบอร์9ครับลุ้นปลาใหญ่
รุ่นไปใหญ่รุ่นไป
ลุ้นปลาใหญ่พรุ่งนี้เช้าครับ
มันพูดได้นี่นะ
พรุ่งนี้อันนี้ขยับยังไงวะพรุ่งนี้จะเป็นไงพรุ่งนี้เป็นไง
เนี่ย
<laughs> พรุ่งนี้ปลาดึงปลาดึง
อืม
จุดที่6ของเรานี่ใกล้ๆที่เราลง <laughs> ไม่ไปไกลแล้วครับนี่สะพานที่เราใส่เมื่อกี้ทีแรกว่าเราจะลงไปข้างล่างนะครับไม่ลงไว้รอบต่อไปนะพ่อเนาะรอบต่อไปเราอาจจะไปใส่ลงไปใส่ข้างล่างอย่างเดียวแล้วก็ลุ้นข้างล่างอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวช่วยกันใส่กันนะครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมพื้นที่อะไรพ่อที่6เนาะ
ฮะ
ที่6ใช่ไหม
นั่น
เราเอามาใส่ตรงนี้ครับจากตรงนี้นะ ตัดไปอย่างนี้เลยแล้วก็ไปเสียบไว้เมื่อกี้เนี่ยครับรถเราก็อยู่ตรงนี้ละ เดี๋ยวจะขึ้นแล้วเนาะ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะมากู้ผืนนี้ก่อนแล้วก็ค่อยกู้ขึ้นไปนะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
นั่นนะ ไม่มีอะไรแล้ววันนี้
ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้นะครับผม
ไปแบบไฟติ๊กแบบไฟแล้ว
ผมก็กลับบ้านแล้วครับ <laughs> พรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาเก็บขึ้นเรืออย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเอาปลาออกที่ป่าไผ่ของเรา โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมลงเรือกันก่อนครับมีหมอกขึ้นในน้ำนิดหน่อยเสื้อแขนยาวไม่ไหววันนี้ยังถือว่าไม่หนาวมากนะพ่อเนาะ บางวันจะหนาวกว่านี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้หมอกยังไม่ค่อยลงนะครับ ผืนใหญ่เราหนึ่งผืน ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ
รอติดตาม
เราติดตามเลยคุณผู้ชม
จะเป็นไร
เนี่ยแหละจุดไคลแม็กซ์ของเราแล้วครับอันนี้ผืนแรกครับผม
โอ้ยอดลือนี่มอขนาดเหรอ
โอ้ใช่ใช่
เนี่ย
โอ้นี่ยอดมะเดื่อ
โอ้เหมาเลย
แกง
เอา
เดี๋ยวสักวันค่อยมาเอาดีกว่าพ่อเนาะ
สักวันก่อน
ค่อยขี่เรือมาเก็บงี้ดีกว่าเนี่ยยอดเนี้ยกินได้ครับอร่อยมากยอดมะเดื่อโอ้นู่นดิ้นอยู่นะโดนแน่นอนตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้ครับเดี๋ยวผมออกให้พ่อก่อนเดี๋ยวพ่อเก็บนะครับจะได้ถ่ายไปด้วยเห็นชัดๆเลย โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ
เอาไหล โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
นั่นก็นักอยู่
ผืนแรกครับผืนแรกก็มาแล้วครับผมโอ้แต่น้ำยังแรงอยู่ใบไม้แบบโอ้ยเรือเราไหลแล้วครับไหวไหมพ่อได้ไหมเนี่ย <laughs> มาผมเก็บไหม
เอ๊ะ
มาผมเก็บดีกว่าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยยกให้คุณผู้ชมดูอีกทีเดียวเลยนะครับนี่ครับผืนแรกครับผม
ถึงเรียกนะครับถึงเรียกนะครับ
มาครับมาลุ้นกัน โอ้โหคุณผู้ชมโอ้ยเอาเลยพ่อ
เอา
นี่ เอ้ยผืนแรกก็โอ้โหเยอะอยู่นะครับนี่โอ้ยไปเราลุ้นผืนต่อไปกันครับผม
ไม่หนามนะ
โอ้ยมันน้ำ
แค่นี้เนาะ
ครับผมโอ้โหตรงนี้แบบใบไม้ครับมันลอย ต้องลุ้นตรงนี้แหละครับตรงที่จมๆข้างในแหละครับถ้ายังไม่เอาข่ายขึ้นนี่ก็ยังมีความหวังครับถ้าเอาขึ้นแล้วไม่เจอนี่ก็
ครับ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพ่อเก็บนะครับ เบอร์ใหญ่ครับลุ้นปลาใหญ่ครับตอนนี้ปลาใหญ่ตื่นเต้นนะ
แก้เลยเนี่ยนะ
<laughs> ถ้าเจอก็ตัวใหญ่ครับ เป็นไงพ่อตึกๆไหม ยังนะยังนะ มีหลายผืนอยู่ครับได้ลุ้นหลายผืนอยู่ นี่ผืนแรกของเบอร์ใหญ่นะครับผม ยังนิ่งอยู่ครับ เฮ้ย หรือว่าไม่โดนครับ
เนาะ
เนี่ยตรงนี้น้ำมันไหลครับผมแล้วก็ใบไม้มันจะมาโดนข่ายมันจะลอยครับ ไม่โดนนะคุณผู้ชม เสียดายมากสรุปผืนนี้ไม่ได้ตรงนี้นะครับจะเป็นผืนที่3นะครับแต่ตรงนู้นใบไม้ติดครับลอยเลยก็อันนี้ก็ ไม่น่าจะมีหวังเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวผมช่วยพ่อเก็บแล้วกันนะครับพอน้ำไหลแรงตรงนี้นะครับจะได้แบบ ง่ายๆนะครับถ้าติดปลายังไงค่อยว่ากันครับคุณผู้ชม เมื่อกี้เห็นตรงนี้ขยับนะครับแต่ไม่รู้เป็นปลาอะไร น่าจะเป็นปลาอยู่หรือว่าไม้ครับ ไหนไหนไหน ปลาไหม เฮ้ยไม่มี
ฮะ
ไม้พ่อ
ไม่เหรอ
โอ้โหนึกว่าปลา โอ้ยสรุป ผืนนี้ครับอุ้ยอุ้ย
โอ้ย เอา
โอ้
ปลาจักเกอร์
อะไรโอ้ย
อันนี้ก็ได้อยู่เนอะเติมได้นะเนี่ย
<laughs> อย่างไรก็ได้ครับชักเกอร์ครับผม <laughs> ชักเกอร์ตัวเดียว โอ
โอ้
้
ไปหมดเลย
ย มาดูผืนที่4ของเรานะครับอันนี้จะเป็นเบอร์เล็กนะครับผมแถวนั้นอ๋อนู่นพ่อเดี๋ยวผมเก็บก็ได้นี่ถึงไหมตึ๊บนี่ เดี๋ยวเก็บกันก่อนนะครับอ๋ออันแรกมาละปลาเอาปูครับ ผืนที่4ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นปลากันเมื่อกี้ตอนดึงมาก็ติดอยู่บ้างนะครับ
นี่ไหลอยู่
นี่
นี่
ปลาขี้เหย้าครับผม
ไปเที่ยวนี่ไหลอยู่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ปลาสร้อยโอ้ยไซส์ใหญ่พ่อน่ะ
โอ้ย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 
โอ้ยข้างล่างโอ้ยมันติดข้างล่างคุณผู้ชมโอ้ย โอ้ย
คือผมได้อีก
พ่อยกหน่อยโอ้โห
ฮะ
คุณผู้ชม
ไหลอยู่
ปลาสร้อยไซส์ใหญ่อยู่ข้างล่างครับนี่โอ้มันไปติด
ไหล ตั้งรูมเนอะ
ไอ้ทั้งลุ่มอะ
ติด
เบอร์มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับปลาสร้อยนี่ ไซส์สวยๆเลยคุณผู้ชม
ไหลอยู่ไหลอยู่ไหลอยู่
ลาบอีกไหมต้องลาบอีกแล้วมั้งพ่อลาบปลาอีกแล้วมั้งลาบปลาสร้อยอะเหลืออีก2ผืนนะผมมาลุ้นกันครับ
ลาไป โอ้
เมนูอะไรก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเช้านี้เราปิ้งก่อนไหม
ยเลย เอา
เดี๋ยวดูก่อนเนาะดูก่อนให้เก็บให้หมดก่อนครับผืนที่5ครับผมลองสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นเบอร์ใหญ่ อันสุดท้ายแล้วเนาะ
สุดท้ายนะ
มาลุ้นกันครับผม
ผมมีเอา
ฮะเอาเหรอโดนเหรอ
นี่มา
เอา
อย่างตุ๊กที่ไหน
ติดหรือเปล่าพ่อ
ฮะ เนี่ย
ติดหรือเปล่า ทึกๆเหรอ ทึกๆนี่ลงน้ำเลยนะ เรือเราหรือเปล่า
ไม่
เอาโหย ครับทึกๆนี่กระโดดลงน้ำเลยอะ โอ้โหพ่อ
ฮะโอ้ถึงไม่ก็ฮะ
นี่เป็นอะไรสักอย่างตื่นเต้นเลยคุณผู้ชม
ผมว่าเลยไปทับพี่น้อย ไปไงน้อย
อันนี้มันเป็นเบอร์ใหญ่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามันติดนี่คือลุ้นอะ
วางเนาะ
โอ้ยตรงกลางมันลอยอะพ่อ
โอ
ใบไม้ไงโอ้ยพี่หน่อยเลยนู่นปลาอยู่ไหมช็อกเกอร์เหรอ
้ เนี่ย
โอ้ยชักเกอร์โอ้โห ปลาชักเกอร์พ่อ โอ้โหสารลุ้นแต่ไม่แน่นะ ติดฝั่งนะพ่อ
อย่างนี้เลยทำมันแบบ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่โอ้ยแต่แน่แล้วแหละ
ฮะ
<laughs> แน่แล้วแหละ แน่คือไม่มีปลาแล้วแหละ เฮ้ยเสียดายมากรอบนี้ไม่ได้เอาตัวใหญ่ให้คุณผู้ชมดูเลยครับผมเรายังจะมาแก้มืออยู่ครับ
โอ้
เรื่อยๆครับรอน้ำลดกว่านี้หน่อยตอนนี้น้ำมันยังแรงอยู่แล้วก็ใบไม้เนาะมันมาติด
มันเยอะ
พอข่ายมันลอยแล้วปลามันไม่ติดแล้วครับใครมีเทคนิคดีๆยังไงก็คอมเมนต์บอกได้เนาะจะมีเทคนิคการใส่หลายที่ก็ไม่เหมือนกันนะเนาะก็ลอง
ไล่ นี่ค่ะ
แนะนำเข้ามาได้ครับผมแบบใส่ตัดใส่ฝั่งใส่อะไรอย่างเงี้ยใครมีเทคนิคใครเคยใส่แล้วได้ผลก็คอมเมนต์เข้ามาครับแต่เราเคยใส่แบบนี้เนาะ อันนี้ปัญหามันก็คือใบไม้มันติดครับผม ลองยกหน่อยว่าเกิดมีลุ้น มีไหมมีไหม อุ้ยโอ้โห
เอ้าคนไหนเยอะขนาดนี้ผมไม่นะ
ใบไม้ทั้งนั้นเลยไม่มีครับผมได้ชักเกอร์1ตัวครับเหลืออีกผืนหนึ่งครับอยู่ข้างบน
ดูนี่นะครับ
ผืนเบอร์เล็กครับไปผืนสุดท้ายละไปกู้กันไปดูกันครับผมผืนสุดท้ายครับเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะครับถ้าพ่อเก็บได้โอ้ยนี่ไง
โอ้ยนี่
โอ้ย
อะไรเนอะ
ยกก็มาแล้วครับผมนู่นเราตัดไปนู่นเลยนะครับนี่ไปถึงนู่นเลยเอามา2ตัวแล้วเงียบเลย นี่หมดแล้วครับผืนสุดท้ายข้างล่างขาวๆอยู่นะไปเดี๋ยวเรามายกดูกันครับผมต้องมัดให้ดีนะครับตรงนี้นะถ้าเกิดตรงนี้พันกันนี่ยุ่งเลย <laughs> ลุ้นกันผืนสุดท้ายครับพอจะได้ไหมโอ้ได้อยู่มีปลาบูด้วย โอ้
นี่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 
ได้โอ้ยได้อยู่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 
นี่นี่ไอ้รู้เนี่ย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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยปลาบูตัวใหญ่
โอ้
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมทั้งหมดก็6ผืนนะพ่อเนาะ
หกผืน
ปลาใหญ่ไม่ได้สักตัวครับ
อะไรเนอะ
<laughs> ไปรอไปลุ้นไปออกกันเนาะ
ไปออกกัน
เราจะได้
ประมาณกี่โลเนาะ
ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ป่าไผ่นะครับไปเอาปลาออกกันจะได้ประมาณไหนรอติดตามครับกลับมาถึงป่าไผ่แล้วนะครับผมพ่อได้ก่อไฟไปไหม
อ้าวเล็กกว่าด้วย
มาเดี๋ยวก่อไฟกันก่อนนะครับโอ้นี่พ่อไปแต่เช้าเลยเหรอไม่ทันได้กวาดเห็นไหมคืนเดียวนะประมาณนี้คุณผู้ชมมาก่อไฟกันก่อนครับผม เอาละครับคุณผู้ชมอันนี้นะก็ที่เราหาได้วันนี้เนาะ
วันนี้
เดี๋ยวเรามาเทดูกันครับได้ประมาณไหน
นี่ครับ โอ้โห
ก็เยอะอยู่ นี่ชักเกอร์ด้วยอันนี้เดี๋ยวเอาไปเผากินเลยครับ
เอา
นี่ปลาขาวปลาก้างไหมเหรอ
ผักกลาง
โอ้ปลาก้างปลาก้าง
นี่ก็เหมาะนะ
ปลาก้างแม่น้ำเนื้อหวานครับนี่ปลาหมอแม่น้ำ มีปลาบูด้วย
ปลาบู
ปลาสร้อยอันนี้เป็นปลาขี้ยอบเนาะ รู้สึกมีปลาตะเพียนตัวเล็กด้วยพ่อไหม
นี่ผมเคยเห็นปลาตัวนี้นะ
อันนี้ชื่ออะไรพ่อ
เขาว่าปลามุงมาเลาะ
ปลามุงมะเลาะนะครับนี่
มันเดียว
แต่ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเรียกอะไรกันนะครับนี่หางแดงๆอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่หน่อยประมาณ2-3 โลก็มีเลยนะ
อ๋อ
โหเนี่ย
มันจะเป็นประมาณพวกยี่สกใช่ไหมยี่สกนวลจันทร์อะขนาดจะประมาณนั้นเนาะ
นะได้โหเนี่ยทำมันถูกเปลี่ยนเขาไปกัดโหเนี่ยไปโคโปโทคันขนาดเนอะโหเนี่ยนะโอ้
ไม่ใหญ่ครับ คันเหรอ นี่หัวปลาถ้าเกิดยังเป็นๆอยู่แล้วเราไปกัดให้มันตายครับหัวมันคันพ่อบอก
คันขนาดอะ
ปลามุงมาล่อ
ปลามุ่งมาโลนะ
ประมาณนี้ครับผมทั้งหมดปลาของเราไม่ได้ชั่งนะพ่อกากาประมาณเท่าไหร่
ประมาณสัก3 โลเนี่ย
3 โลเนาะ2 โลกว่า3 โลประมาณนี้ครับแล้วจะทำอะไรมั่งพ่อเนี่ย
ประมาณนั้น ตอนเช้าเนี่ยจะปิ้งกินนะ
ใช่ปิ้งกินเช้า
แต่ที่เหลือเนี่ยนะพอได้ทำปลาแห้งนะ
ทำปลาแห้งเหรอ
ทำปลาแห้ง
อ๋อโอเค
พอได้เปียงเนี่ยเปียงที่ทำนี่ที่เขาที่เปียงอ่ะตู้บะ
อ๋อแปลงซุ้ม
เปียงซุ่มเปียงซุ่มนี้
ทำซุ้มแล้วก็จะทำที่
ทำนี่ทำปีใหม่
ไอ้ย่างปลาที่นี่เลย
มันยากบาทนี่มันง่ายดี
โอเค ไอ้ปลาย่างก็คลิปต่อไปเนาะ
คิดต่อไป
จะเป็นคลิปที่เราทำซุ้มตรงนี้ด้วยครับ
แน่นี่ปิ้งเลย
ปลาบูเนาะ
เนี่ย
ปลาบูแล้วก็ปลานี่ปลานี่ปลานี่
นี่ก็เอา
นี่อร่อยเลยแหละ
นี่ก็เอา เอานี่เหรอ
เอาตัวเล็กก็ได้เพราะกรอบดีอ่ะ
แม่น
เพราะตัวใหญ่เดี๋ยวเราไป
แม่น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 
ผ่าท้องทำแห้งมันง่ายดีทำปลาแห้งครับผม
ไม่เอาขี้มดเนอะ
เอาขี้นี่คือเอาขี้ไว้ในท้องครับไม่เอาออก
ขี้มดแล้ว
<laughs> ล้างก่อนอันนี้จะไปกินเลยครับแต่นี่เดี๋ยวต้องผ่าท้องกัน เราติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับคลุกเกลือหน่อย
ไม่
ขอให้มีรสชาติครับ
เอาละครับ
นำไปใส่ไฟกันครับผม โอ้ย ไปหาปลามาก็ต้องกินแบบนี้แหละครับเนื้อหวานดี อันนี้แบบเอาขี้ไว้ผิงไฟไปด้วยคุณผู้ชมบรรยากาศดีมาก
เอาขี้เนี่ย
ปิ้งกันก่อนเนาะ
ปิ้งกันก่อน
เดี๋ยวมาเจอกันนะครับช่วยกันปิ้งปลาแล้วก็ผิงไฟไปก่อน สุกแล้วเจอกันครับโอ้โหนี่คุณผู้ชมเริ่มแห้งหมดแล้วครับ
โอ้สุกดีแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วมั้งพ่อ ไปเดี๋ยวเราจะกินใกล้ๆไฟนะวันนี้โอ้โห
ต้องกินใกล้ๆไผ่นะไหวละหนาวขนาดนี้
มือเย็นมาก มา เตรียมตองครับผม นี่เราจะกินใกล้ๆไฟเลยนะครับไฟอยู่ตรงนี้ ผิงไฟไปด้วยครับผม
หนาวขนาดนี้
เฮ้ย
โอ้สุกดีขนาดละปลาตาพิงอีนะกินหัวนั่นเลย
หอมเนื้อหวานครับ
ย่างอีนะหวานขนาดนี้
มาครับกินข้าวคุณผู้ชมให้ทำน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มเหมือนเดิมครับง่ายๆเกลือชูรสครับผม ตามด้วยพริกป่นโอ้ย โอ้ยจัดเต็มเลยพริกป่น
เนี่ย
กินมะนาวคุณผู้ชมกินมะนาวออกมาแล้วครับ จริงๆใช้พริกลาบก็เข้านะ
เข้าป่ะ
พริกลาบก็หอมเหมือนกันครับ เรียบร้อยจิ้มแบบง่ายๆโอ้ยปลานี่เลยพ่อนี่ปลาก้างพ่อนี่เลย
ไหน นี่
นี่ปลาก้างเขาชอบกินครับ
ฮะกินเหมาะนะปลาก้างนะ
เนื้อหวานนะผม
เนื้อหวานดีเนอะ
โอ้ย ปลาก้างเนื้อหวานหวาน
ฮะ มือฉันลงยงแล้วหนาวขนาดนี้
หนาว
เอาเลยครับ
จิ้มหน่อย เอาไหนพ่อเอ้
เอาละครับผม
ย เปรี้ยวหน่อยเนื้อปลาหวานๆเป็นไงครับ
อีกาหม้อขนาด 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 สุดยอด หวานขนาดนี้
เนื้อปลาหวานมันตัดกับมะนาวเนาะพ่อเนาะ
เข้ากันดี
แล้วมันมีกลิ่นของที่เราย่างมาปลามันจะสุดยอดอยู่แล้วครับ
เท้าอย่างสดๆนี่นะมักกับน้ำจิ้มนะ มันเหมาะ
เป็นน้ำลายตามแล้ว มาไม่ไหวแล้วอ่ะอีกสักตัวอีกดูเนื้อปลานี่หน่อย
นะ
ปลานี่ปลาบูเนี่ยครับลองดูเนื้อหน่อยเป็นไงเป็นไง
เนี่ย ฮะ
โอ้นี่เนื้อปลาขาวๆครับ
ปลาบูในเนื้อขาวเนอะ
ใช่ครับ
โอ้โห โอ้
อันนี้ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยมีก้างเท่าไหร่ตัวนี้
อืม หวาน
จะมีปลากดครับปลาขาวครับผมมากินด้วยกันครับหิวแล้วหิวแล้วมามามาหนาวตอนนี้อากาศหนาวจริงนะพ่อ
เหมาะ
เฮ้ยแต่ว่าตอนเช้าเช้าจริงๆผมว่าไม่ค่อยหนาวขนาดนี้นะทำไมตอนนี้ลมเย็นมากเลยคุณผู้ชม
นั่นน่ะ
จิ้มจิ้มกัน แจ่วมะนาว
โอ้ย ปลากลางปลากลางเอา
ครับ หัวมัน จัดเลยครีมนะ คำแรกครับลองหน่อย เพิ่มความขมหน่อย ขี้เลย ความร้อน เนื้อปลากั้งเนาะ เนื้อหวานหอมเลย เนื้อหวานจริง แต่มันแห้งไปหน่อยกินข้าวเหนียวแห้งไปหน่อย มันเอา วันนี้พ่อจะลองเลยนะ
นะอ๋อ
ไอเม็ดผักชีที่เราโขกไว้ฮะ
เนี่ย
จะลองใส่ดูหน่อย
<coughs> ลาบปลาได้เข้าขนาดเนี้ย
ย่างปลาเข้า
อะไรบ่
ข้างๆนะพ่อลองชิมดูก่อน ไม่รู้เข้าหรือเปล่า
ลองชิมลาบปลาได้นี่นอนเข้า
มันก็หอมไปอย่างพ่อลองดู หอมขึ้นมา
หอมขึ้นมาไม่ทำอย่าง เม็ดผักกว้างอ่ะ
ครับ
มีข้าวโคอ่ะ เข้าอยู่เข้า
อ่ะ เราได้กินอะไรเนี่ย
เขาชอบอย่างนั้น ถ้าไปชอบปลานะถ้าหายใหญ่นะเขาใจก็ได้ทำได้ก็เนี่ยอย่างว่าน่ะ มันต้องมีสองรุ่นสองรุ่นเนาะ
ครับ
สองรุ่นนะ
ไม่ได้ไปอยากได้กินปลาเล็ก
<coughs> ปลาใหญ่ ปลาจำได้ ปลาเล็กก็กินปลาเล็ก
ลมเย็นมากเลยอะ
โธ่รู้มันมาละ โอ้
เมื่อกี้ว่าจะกินใกล้ไฟหน่อย แสงไม่ค่อยดีเนาะ
แม่น
มันมืดๆหน่อยครับ
เอาอ่ะ
เอาครับ
นั่นเนี่ย ข้าวเหนียวนี่กินนักขนาดนั้นอืดนะกินนักนะถ้ามันเหมาะ กับ <coughs> ปลาปิ้ง
ไม่เป็นไรพอกินเยอะได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องออกแรงแล้ว ทำที่ย่างปลาเราไง
ทำที่ย่างปลาก่อน
เราติดตามนะคลิปต่อไป เราจะทำซุ้มทำกระต๊อบอีกอันหนึ่งเป็นที่ย่างเลยย่างปลาย่างเนื้ออะไรเนี้ย
ก่อนอะไรย่าง ช่วงเดือดมันแค่ดี
ครับ
เดือดอ่อน เดือดมันแค่แข็งมันต้องย่าง
หน้าหนาวนะ
มันหนาว เขาย่างมันหลายๆอย่างเนี่ยมันหนมกันเลย
ครับ
มันยิ่งกลิ่นเหมาะ นะครับ
นักขี้ออกหน่อย เนื้อหวานปลามันสดนะพ่อเนาะเนื้อหวานทุกตัวเลย
ปลาต้องปลาชั่วๆอ่ะ มันมีขี้นะขี้ขมหน่อยเหมาะ
ทั้งตัวเลยพ่อ
ตัวแล้ว
โชคดีนะพ่อกลางนะ บรรชาติตัวนี้ ว้าว
หนาวเนี่ย
เดี๋ยวสายๆหน่อยค่อยทำเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวมาหน่อย
วันนี้มันยังหนาวอยู่
ไม่โหมันน่ะโหเบาอย่างว่าปลาแช่บอ่ะ
ครับ
หวาน
เนื้อปลาหวาน
น้ำจิ้มเที่ยงนะ
โอเคยังไงก็รอติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับเราจะทำปลาแห้งกันแล้วทำซุ้มด้วยวันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับปิ้งปลา
แล้วก็ไปหาปลาด้วย
ไปหาปลามาปิ้งปลากับข้าวควันๆนะครับข้าวอุ่นๆสุดยอดครับเนี่ยน้ำจิ้มมะนาวนะครับผม